มารู้จักถังบรรจุรักและ ห้า ภาษารักที่พ่อแม่เด็กและคู่รักทุกคู่ต้องเข้าใจ ดอกเตอร์รอส แคมเบล นักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นได้เปรียบเทียบว่าเด็กทุกคนจะเกิดมาพร้อมกับมีถังเปล่าอยู่หนึ่งใบ รอคอยที่จะถูกเติมเต็มด้วยความรัก เมื่อเด็กรู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก เขาจะเติบโตมาด้วยพฤติกรรมที่ปกติ แต่ถ้าหากถังบรรจุรักว่างเปล่า เด็กก็จะเริ่มทำตัวไม่ดี ซึ่งส่วนใหญ่ความประพฤติที่ไม่ดีของเด็กๆ การแสวงหาความรักแบบผิดๆ มีสาเหตุมาจากความรู้สึกโหยหาที่เกิดจากถังบรรจุรักที่ว่างเปล่า มีเรื่องราวของเด็กหญิงที่ชื่อว่าแอชลีย์ ผู้ที่ได้รับการรักษาโรคติดต่อทางเพศตั้งแต่วัยอายุเพียง สิบสาม ปี พ่อแม่ของแอชลีย์โกรธและเจ็บปวดมากกับเรื่องนี้ เขาทั้งสองต่อว่าโรงเรียนที่สอนเรื่องเพศศึกษาให้เด็ก แต่พอนักจิตแพทย์ได้ไปถามแอชลีย์แล้วว่าทำไมถึงทำเหตุการณ์แบบนี้ เธอได้ตอบว่าตอนที่พ่อแม่หย่ากันตอนหกขวบ เธอคิดว่าพ่อทิ้งเธอไป เพราะพ่อไม่รักเธอ และพอตอนเธออายุสิบขวบ แม่เธอได้แต่งงานใหม่ เธอก็รู้สึกว่ามีคนมารักแม่แล้ว แต่เธอยังไม่มีใครมารักเธอเลย เธออยากให้มีใครสักคนมารักเธอเหลือเกิน แล้วเธอก็ได้มาเจอชายคนนี้ที่โรงเรียน ชายคนนี้อายุมากกว่า ชายคนนี้ใจดีกับเธอมาก ทำให้แอชลีย์รู้สึกว่าเขารักเธอจริงๆ แอชลีย์ก็บอกว่าจริงๆ หนูไม่ได้อยากมีอะไรกับเขาหรอกนะ แต่ว่าหนูแค่ต้องการความรัก ถังบรรจุรักของแอชลีย์ว่างเปล่ามานานแล้ว ดอกเตอร์แกรี่ แชปแมน นักบำบัดคู่แต่งงานที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ได้บอกว่าคู่แต่งงานหลายคู่ที่มาปรึกษาเขาที่มาระบายความเจ็บปวดในใจ มาด้วยพฤติกรรมท่าทางที่ไม่ดี ใช้คำพูดที่ดุเด็ดเผ็ดร้อน เสียดสีสารพัด ซึ่งคู่รักเหล่านี้ล้วนมีต้นเหตุมาจากถังบรรจุรักที่ว่างเปล่า บางคนอาจมีถังบรรจุรักที่ว่างเปล่ามาตั้งแต่เด็ก บางคนอาจจะเพิ่งว่างเปล่าจากการที่ได้มาเจอคู่รักของเธอ ต่างคนจะมีถังบรรจุรักที่มีปริมาณไม่เท่ากัน คู่รักที่ประสบความสำเร็จจะสามารถเติมเต็มถังบรรจุรักของอีกฝ่ายให้ได้เต็มอยู่เสมอ จากการศึกษาค้นคว้ามาหลายปีของดอกเตอร์แกรี่ แชปแมน ได้บอกว่าวิธีการเติมเต็มถังบรรจุรักอาจมีวิธีอยู่มากมาย เป็นวิธีย่อยๆที่เราสามารถเห็นได้ตามนิตยสาร ได้ตามทีวี หรือได้ตามคอลัมน์ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ แต่มันอาจจะเยอะมากจนหลายคนไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรก่อน และบางครั้งหลายคนพอเอาไปใช้แล้ว ก็พบว่าก็ไม่ได้ทำให้ความรักของตัวเองนั้นดีขึ้นเลย เหตุเป็นเพราะอะไร ดอกเตอร์แกรี่ แชปแมน มีคำอธิบายเรื่องนี้ครับ การเติมเต็มถังบรรจุรัก สามารถเติมเต็มได้ด้วยภาษารัก ห้า ภาษา ซึ่งคู่รักแต่ละคู่จะมีภาษาที่ตัวเองเข้าใจและถนัดของตัวเอง และประเด็นที่สำคัญก็คือ ภาษาของทั้งคู่อาจจะเป็นคนละภาษากัน ซึ่งความหมายของคนละภาษา ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ง่ายที่สุดก็คือ เหมือนกับคนนึงรู้ภาษาอังกฤษ แต่อีกคนนึงรู้ภาษาจีน ต่างคนต่างสื่อสารย่อมไม่มีทางเข้าใจกัน บางคนพูดด้วยความปรารถนาดีออกไปอย่างเต็มที่ แต่อีกฝ่ายก็อาจจะไม่เข้าใจเลย เพราะฟังไม่รู้เรื่อง อีกคนนึงก็โต้ตอบกลับมาด้วยความคาดหวังที่ว่าเขาน่าจะเข้าใจ แต่เขาก็ไม่เข้าใจเลย แต่แท้จริงแล้วทั้งคู่ก็มีความปรารถนาดีที่อยากจะเติมเต็มความรักให้กับอีกฝ่าย แต่อาจจะไม่มีประโยชน์ถ้าหากอีกฝ่ายไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าคู่รักของเราเขาใช้ภาษารักแบบไหน และเราต้องหัดสื่อสารภาษารัก ในแบบที่อีกฝ่ายเข้าใจ และคู่รักของเราก็เช่นกัน ก็ต้องศึกษาภาษารักของเรา และสื่อสารในแบบที่เราเข้าใจ ถ้าต่างฝ่ายต่างเข้าใจภาษาของอีกฝ่ายกันแล้ว ถังบรรจุรักของทั้งคู่ก็สามารถถูกเติมเต็มมากขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มอยู่เสมอได้นั่นเอง ซึ่งภาษารักทั้ง ห้า ที่ดอกเตอร์แกรี่ แชปแมนได้สรุปออกมาแล้ว มีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง การใช้คำพูดที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ ข้อที่สอง การให้เวลาอย่างมีคุณค่า ข้อที่สาม การให้ของขวัญ ข้อที่สี่ การทำบางสิ่งบางอย่างให้ ข้อที่ห้า การสัมผัสทางกาย หากเพื่อนๆได้ฟังแต่ละหัวข้อแล้ว อาจจะยังไม่เข้าใจในรายละเอียด ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าให้อธิบายโดยละเอียดในคลิปนี้ก็คงจะยาวเกินไป ซึ่งผมจะทยอยทำคลิปอธิบายภาษารัก แต่ละภาษาอย่างละเอียด ให้เพื่อนๆเข้าใจและสามารถนำไปเป็นตัวอย่าง เป็นไอเดียไปปฏิบัติต่อได้นะครับ ยังไงก็คอยติดตามชมช่องผมไว้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ในคลิปนี้สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือว่า ต่างคนต่างมีถังบรรจุรักครับ ที่ต้องการถูกเติมเต็มจากอีกฝ่าย ในวันนี้ฟังถึงตรงนี้อาจจะยังไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไร ต้องเติมเต็มเขาอย่างไร แต่อย่างน้อยอยากให้รู้ไว้ว่า คุณมีหน้าที่ที่จะเติมเต็มถังบรรจุรักของอีกฝ่าย และต่างคนต่างทำให้กันซึ่งกันและกันครับ และสำหรับพ่อแม่ เด็กทุกคนมีถังบรรจุรักที่เกิดมาพร้อมกับถังที่ว่างเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถใช้ภาษารักทั้งห้าที่ใช้กับคู่รักมาใช้กับเด็กได้เช่นเดียวกันครับ ยังไงก็คอยติดตามช่องนี้ไว้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย